เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ หลังนี้เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ สวยๆบนพื้นที่กว้างๆถึง 80 ตารางวาเลยครับ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะครับ ราคาเพียง 2,200,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่จอดรถจอดได้ 2 คันนะครับ พร้อมกับของแถมอีกมากมายเลยนะครับอาทิเช่นแอร์ 1 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่องครับ ปั๊มน้ำ ถังพักน้ำ เหล็กดัด มุ้งลวด จัดสนามหญ้ารอบบ้านนะครับ เคาน์เตอร์ครัว ตู้เก็บของใต้เคาน์เตอร์นะครับ ซิงค์ล้างจาน มิเตอร์น้ำครับ มีบริการยื่นกู้ให้ด้วยนะครับ รู้ผลภายใน 1-3 วันครับ เพียงส่งเอกสารประเมินเครดิตนะครับ เอกสารครบก็รู้ผลภายใน 1-3 วันครับ หลังนี้อยู่หลังสนามบินอุดรนะครับ ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายครับ ก็อยู่จังหวัดอุดรนะครับ อยู่หลังสนามบินอุดร ภายในตัวบ้านสวยหรูครับ พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีนะครับ ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่เลยทีเดียว 2,200,000 บาทนะครับ ก็รีวิวดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ จะสอบถามข้อมูลหรือนัดดูบ้านก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ ภายในแต่ละห้องกว้างขวางนะครับ สะอาดตา สวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ